สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้ก็จะเป็น วิดีโอแรกนะครับที่จะมาสอนเกี่ยวกับ กีตาร์นะครับพื้นฐาน คนจับกีตาร์เล่นก็มีหลายเหตุผลนะครับบางคนก็อยากจะร้องเพลงนู้นเพลงนี้ได้เหมือนกับศิลปินคนนั้นคนนี้เป็นต้นนะครับแต่อีกเหตุผลหนึ่ง ที่ผมกลับมาจับกีตาร์อีกครั้งก็คือเพื่อการ เล่นเพื่อบำบัดนะครับเริ่มจากบำบัดตัวเองก่อน เล่นอะไรง่ายๆก็ได้นะครับ มันตราก็เป็น วิธีหนึ่งนะครับที่ ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ สังเกตว่าผมจะใช้กีต้าร์คลาสสิกเพราะประการแรกคือมันสายมันนุ่มนะครับเวลาจับแล้วมันจะไม่ค่อยเจ็บนิ้ว แล้วก็ ประการที่2คือระยะห่างระหว่างสายค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรา fingering เนี้ยมันจะ ผมรู้สึกว่ามันง่ายกว่านะครับ แล้วก็เสียงจะนุ่มนะครับจะ ผมว่ามันเหมาะกับมันตรานะครับให้การทำสมาธิค่อนข้างดี แต่ข้อเสียของกีต้าร์คลาสสิกก็คือ อาจจะต้องตั้งสายบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นสายเอ็นนะสายไนลอนที่ความยืดหยุ่นสูงนะครับเสียงเขาเลยนุ่มนะ อันนั้นก็ต้องขยันตั้งสายนิดนึงอย่างน้อยวันละครั้งสองครั้งนะครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ โอเคคอร์ดแรกนะครับ แรกๆเราไม่ต้องซีเรียสอะไรมากคือเราเริ่มจากการตั้งสาย มาตรฐานก่อนเลยนะครับ ทุกคนก็สังเกตว่าผมจะมี tuner ติดไว้ตลอดเพราะว่ามันจะต้องใช้ตั้ง ค่อนข้างบ่อยนะครับถ้าเทียบกับกีตาร์สายเหล็กทั่วไปหรือที่คนไทยเรียกว่ากีต้าร์โปร่ง โอเคพอจูน ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คอร์ดแรกที่อยากแนะนำเลยที่มีประโยชน์มากๆและใช้บ่อยที่สุดเลยก็คือ A minor นะครับ ทำความรู้จักกับการเรียกชื่อสายกันครับสายล่างสุด นี่นะครับหรือว่า E สูงเนี่ย อันนี้เรียกว่าสาย1นะครับ สาย1แล้วก็สาย2สาย3สาย4สาย5สาย6นะครับ 6 สายนะฮะ
Should I stay? Should I go?
แล้วอันนี้เขาจะเรียก fret นะครับ fret ก็คือในช่องแรกเนี่ยนะครับช่องนี้จะเรียก fret ที่1 fret ที่2 fret ที่3 4 5ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นกีตาร์คลาสสิกเนี่ยข้างบนนะครับจุดข้างบนที่บอกว่า fret ไหนเนี่ยจะอยู่ dot ข้างบนนี้นะครับอันนี้คือ fret 5 fret 7นะ fret 9แล้วตรงคอพอดีเนี่ยจะเป็น fret 12นะครับตรงนี้จะเป็น fret 12พอดี นะ เพราะนั้นดูข้างหน้าดูเหมือนเขาไม่มี marker เหมือนกับกีตาร์โปร่งสายเหล็กทั่วไปนะครับแต่ marker มันอยู่ข้างบนนี้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเวลาทุกครั้งที่เรา กดสายลงไปเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนความยาวนะครับ อันนี้ดีดสมมติผมดีดสาย3แล้วกันสายเปล่า นะก็จะเป็นเสียงนี้ พอไล่มาปุ๊บพอเรากดสายมันก็จะสั้นลง เสียงก็จะสูงขึ้นสายสั้นลงไปอีกเสียงก็จะสูงขึ้นไปอีกเสียงสายสั้นลงเสียงก็จะสูงไปอีกทุกครั้งที่กดนะครับสังเกตนะครับผมไม่ได้กดตรงกลางเป๊ะนะ ผมจะกดขยับมาทางใกล้ๆ fret นิดหนึ่ง พอถ้าเกิดพอยิ่งห่างไปปุ๊บเนี่ย โอกาสที่มันจะบอดหรือว่า ลักษณะเสียงเป็นแบบนี้ อย่างนี้เรียกว่าเสียงบอดนะ แต่พอเรากดลงไปปุ๊บ เสียงมันจะใสขึ้นมาซึ่งจริงๆถ้าเกิดเรายิ่งกดใกล้เฟสเนี่ย อันนี้เฟส3ใช่ไหมครับกดใกล้เฟสที่3มากขึ้นเนี่ย เราก็จะออกแรงน้อยลงนะครับแล้วก็เสียงมันโอกาสที่จะบอดก็จะน้อยนะเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่จับคอร์ดเนี่ยพยายามจะ พอกดเฟส1เช่นเป็นต้นเนี้ยกดเฟส1ก็จะกดให้มันขยับเข้ามาใกล้เฟสมากขึ้นเฟส2นี่เป็นต้นนะครับกดขยับเข้ามาใกล้เฟสมากขึ้นแต่ว่าไม่ใช่ทับแบบนี้นะ จะอยู่ข้างหลังเฟสนิดหนึ่งจะอยู่ให้ใกล้ที่สุดนะ โอเค A minor นะครับก็คือเสียงเขาจะเป็นแบบนี้ นะ สาย6จะไม่เล่นนะครับ สายบนจะไม่เล่น จะเริ่มที่ สาย5นี่จะเป็นสายเปล่าก็คือโน้ตตัว A นะตัว root สาย4ผมใช้นิ้วกลาง กดที่เฟส2นะครับ นะ นิ้วกลางกดที่เฟส2แล้วก็สาย3ผมใช้นิ้วนาง กดที่เฟส2เหมือนกัน นะครับแล้วก็ผมใช้นิ้วชี้นะครับกดที่เฟส1สำหรับสาย2แล้วก็ สายสุดท้ายก็เล่นสายเปล่านะครับ เวลากดนะครับ เราใช้ตรงส่วนที่เป็นปลายนิ้วนะครับระหว่างตรงที่เป็นเนื้อเนี่ยนะครับกับเล็บนะเพราะฉะนั้น มือซ้ายเนี่ยหรือมือที่จับคอร์ดนะครับ สำคัญคือจะต้องเล็บสั้นนะสั้นที่สุดเท่าที่เราจะตัดได้แล้วมัน ไม่เจ็บมือนะครับถ้าเกิดคนมีเล็บเนี่ยเวลาจับแบนๆแบบนี้ สมมุติถ้าจับนี้เป็นต้นเนี่ย สายหนึ่งมันจะโดนเนื้อของนิ้วนี้กดเข้าไปด้วยเพราะนั้นเสียงมันจะไม่ออกนะเพราะนั้นเราต้องใช้วิธีจิกเข้าไปนะครับ พอจิกปุ๊บเนี่ยนิ้วชี้มันก็จะไม่โดนสายหนึ่งแล้วสายสองก็จะโดนกดชัดเจนสายสามก็ไม่โดน เราเช็คนะฮะว่าเรา กดได้เคลียร์ไหมนะครับ อย่าง A minor นะครับก็เริ่มจากนิ้วชี้ก็ได้นิ้วชี้กดที่สาย2นะครับที่เฟสที่1นะแล้วก็นิ้วกลางก็มากด สาย4เฟสที่2แล้วก็นิ้วนาง กดเฟสที่2เหมือนกันแต่เป็นสาย3นะครับฟอร์มจะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้คือ A minor ครับ แล้วมือขวาแรกๆเรายังไม่ต้องสนใจอะไรมากเราก็ใช้นิ้วไหนก็ได้นะครับถ้าง่ายสุดก็คือนิ้วโป้ง ดีดลงมาตั้งแต่สาย5ไล่ลงมา ดีดไปเรื่อยๆครับ แค่นี้ก็เป็นคอร์ดแล้ว นะ เวลามือขวานะครับถ้าเกิดเราดีดใกล้ sound hole ตรงกลมๆตรงรูนี้เขาเรียกว่า sound hole นะครับ เสียงก็จะนุ่มนิดนึงแต่พอเราขยับมาปุ๊บ เสียงก็จะแหลมขึ้นคมขึ้น พวกกีตาร์สเปนนะครับเขาจะชอบเสียง แหลมๆคมๆแบบนี้นะ นี่เป็นต้นนะ อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยพูดกันทีหลังเพราะนั้นมือขวาตอนนี้แค่เอานิ้วโป้งนะครับ กรีดไป ลงไปง่ายๆครับแค่นั้น จับ A minor ไปแล้วก็ ไปเรื่อยๆครับ คราวนี้ต่อไปคอร์ดที่2นะครับคือเพลงปกติแล้วมันก็จะมีมากกว่า1คอร์ดใช่ไหมครับ A minor เนี่ยจะเป็นคอร์ดที่ใช้ค่อนข้างบ่อยที่สุดนะ เพราะนั้นจับแบบนี้ คอร์ดที่2ที่อยากจะแนะนำเปลี่ยนจาก A minor ก็คือ C นะครับ C เนี่ยจะง่ายตรงง่ายถ้าเปลี่ยนจาก A minor จะค่อนข้างง่ายก็คือ นิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ย เรายังคงกดที่สาย2กับสาย4เหมือนเดิมแต่ว่านิ้วนางนะครับ นิ้วนางเรายกออกมาแล้วก็มากดที่สาย5เฟส3แค่นั้นเอง แล้วก็เล่น ครับ ตั้งแต่สาย5ลงมาเหมือนเดิมเหมือนกันนี่ก็จะเป็นคอร์ด C แล้วแค่นั้นเอง ย้ายแค่นิ้วเดียวแค่นั้นเองอีก2นิ้วเรากดไปที่เดิมย้ายแค่นิ้วนางแค่นั้นเองอันนี้ A minor จะดูนะครับอันนี้ A minor นะครับพอย้ายขึ้นมาปุ๊บอันนี้ก็เป็น C แล้ว นะแต่ที่สำคัญก็คือพอย้ายนิ้วนางขึ้นมานะครับ สังเกตว่านิ้วนางเนี่ยจะต้อง ไม่โดนกับสายข้างล่างนะครับเช็คอันนี้ผมนิ้วนางกดสาย5อยู่ใช่ไหมก็เช็คดูว่าสาย4เสียงยังอยู่ไหม โอเคยังอยู่ก็โอเคแต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ละนะเราก็ต้องยกนิ้วนางขึ้นมานิดหนึ่ง เช็คว่าทั้ง5สาย เสียงยังใสอยู่ไหมนะสังเกตนะครับเวลาผมกดเนี่ยผมจะไม่กดตรงกลางเฟดเป๊ะอย่างนี้นะผมจะขยับเข้ามาใกล้ๆเฟดนิดหนึ่งนะ จะทำให้เสียงมันคมขึ้นใสขึ้น นี่คือ C นะครับ แล้วก็ A minor เนี่ยเปลี่ยนแค่2คอร์ดนี้ก็ได้นะแล้วคุณก็จะฮัมไปเรื่อยๆก็ได้ นะก็เกือบเป็นเพลงแล้ว คราวนี้คอร์ดที่3ที่อยากจะแนะนำก็คือคอร์ด G นะครับ คอร์ด G เนี่ยจะเล่นทั้ง6สายเลยนะครับแต่คราวนี้เราจะเปลี่ยน pattern ทั้งหมดอันนี้คือ A minor ใช่ไหม นี่คือ A minor แล้วก็มา C นะ ต่อไป G เนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ นะ ก็คือจะใช้นิ้วกลางนะครับกดที่เฟส3สาย6แล้วก็นิ้วชี้กดที่เฟส2สาย5แล้วก็นิ้วนางนะครับสังเกตว่านี่เรายังไม่ใช้นิ้วก้อยเลยนะนิ้วนางนะครับก็กดที่เฟส3สาย1ฟอร์มหน้าตาแบบนี้นี่คือคอร์ด G ครับเราก็เช็คดูว่าเรากดแล้วเคลียร์ไหมแรกๆยังไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับโดยเฉพาะกีต้าร์คลาสสิกเนี่ย กดแค่ให้มีเสียงก็พอนะเพราะถ้าเราไปเกร็งเยอะเนี่ยเราพยายามจะบี้บี้บี้มันลงไปเวลาเปลี่ยนคอร์ดปุ๊บเนี่ยมันจะช้าเพราะว่ากล้ามเนื้อเราเกร็งไปหมดแล้วเราแค่ เรา test ดูว่าความแรงขนาดไหน อันนี้ก็ยังได้อยู่กดแรงขึ้นมันก็ไม่ได้ว่าจะชัดขึ้นนะมันจะมีความพอดีของเขาอยู่ นี่คือเสียง G นะครับ อันนั้นก็จะเป็น A minor ขยับนิ้วนางขึ้นมาก็เป็น C เปลี่ยน นิ้วกลางก็ขยับขึ้นมาข้างบนก็เป็น G 3 คอร์ดเนี่ยครับเป็นเพลงแล้วครับแน่นอน วนไปเรื่อยๆก็ได้นะครับ C แล้วก็ G แล้วก็ A minor อีกทีหนึ่ง
Shiva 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 Shambho Shiva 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 Shambho Shiva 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 Shambho Shiva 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 Shambho Maha Deva Shambo Maha Deva Shambo Maha Deva Shambo Oh Maha Deva Shambo.
ร้องวนไปเรื่อยนะครับมีแค่นี้ครับ A minor C G A minor C G ครับเดี๋ยวเนื้อร้องแล้วก็คอร์ดชีวาชัมโบผมจะลงไว้ใน description ข้างล่างนะครับก็ไปลองหัดกันดูนะครับ A minor C G นะด้านในบทต่อๆไปก็จะเริ่มพูดถึงมือขวามากขึ้นนะครับแรกๆนี้เราเปลี่ยนให้เป็นธรรมชาติไปก่อนพอกดคอร์ดเสร็จปุ๊บเราก็กรีดลงหนึ่งที แล้วพอเปลี่ยนก็ กดอีกทีไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะ แล้วกลับมาที่ A minor อีกที เราไม่จำเป็นที่จะต้องตีคอร์ดตามเนื้อร้องให้ได้เป๊ะๆทุกตัวนะครับแรกๆเรากรีดปุ๊บแล้วเราก็ลองไป
Shiva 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 Shambho Shiva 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 Shambho Shiva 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 Shambho Shiva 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 Shambho Maha Deva Shamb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 o.
3 คอร์ดง่ายๆนะครับ A minor C G ก็ลองหัดกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ